กิเลสิกาธัมมาสังกิเลธาสังกิเลสิกาธัม อาสเนนะ จยังกามิโนธัมมาปัจจยังกามิโนธัมมยะ ธัมมังเสง ริตาธัมมามหาคริตารมณาธัมมามา นารมณาธัมมา มาคาลมนาธัมมามกานุปปนาธัมมาอุปาทิโนธัมมัง ปัจจุปันนาธัมมัง ติตารมนาธัมมามัง อาชตาธัมมานะ ธัมมา อาธิปติปัจจโย โอเรชาตปัจจโย ปัจจโย เวปยุตตปัจจโยโย
ครับก็ขอกราบอาราธนาพระคุณเจ้านะครับสองรูปนะครับกราบอาราธนาท่านพระครูสุวิมลพัฒนาธรเจ้าอาวาส วัด
อนิจจา วะตะ สังขารา อุปัททวะยะธัมมิโน อุปปัชชิตวา นิรุชฌันติ เตสัง วูปะสะโม สุโข
ครับก็ขอกราบอาราธนาพระคุณเจ้านะครับท่านพระอาจารย์ใหม่รัตโน เจ้าอาวาสวัดป่าห้วยส้วก อำเภอเชียงคานจังหวัดเลย
จา วะตะ สังขารา อุปาทวะยะธัมมิโน อุปปัชชิตวา นิรุชฌันติ เตสัง วูปะสะโม สุโข สัพเพ สัตตา มะรันติจะ มะริงสุจะ มะริสสะเร ตะเถวาหัง มะริสสามิ นัตถิเม เอถะ สังสะโย
นะครับ จิตตะนะครับจริงๆผมก็ว่าจิตตเกษมนะครับ จิตตเกษมนะครับพี่น้องครับ ท่านผู้ว่าราชการของพวกเรานะครับ ครับก็ขอกราบอาราธนานะครับท่าน หลวงพ่อ จันทร์สดนะครับ ครับท่านท่านหลวงปู่คำสดให้จันสด นะครับผมก็อ่านจันสดไปก็เลยมาท้วงติงว่าไม่ใช่เป็นคำสดไม่เป็นไรหรอกครับ ท่านหลวงพ่อท่านก็เมตตาผมอยู่ หลังจาก สุภาพบุรุษด้านขวามือนะครับ บานระวางผู้หญิงซ้ายผู้ชายขวา นะครับ ครับในนามเจ้าภาพนะครับก็ต้องกราบขอบ